ฮัลโหลสวัสดีทุกคนด้วยแล้วกันนะฮะอยู่กับผม XZEEN TV นะผมใครชอบ XZEEN TV ฝากกดแชร์แบบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไว้ด้วยแล้วกันนะผมเพื่อมีคลิปอัปเดตอะไรมาจะได้ไม่พลาดนะผมนะกับเกม Free Fire นะฮะ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำนะครับผมร้านค้านะครับผมนะ คือร้านค้านี้มันคือร้านค้าการโหลด Free Fire จากช่องทางอื่นนะผมอย่างเช่นว่า เราโหลดเราเข้า Play Store เนี่ยแล้วเราโหลด Free Fire จาก Play Store นะครับผมนะ นี่อะไรแบบนี้นะผมแต่ว่าเราจะไปโหลดจากร้านค้าอื่นนั่นเองคือร้านค้า Huawei แล้วก็ Samsung นั่นเองนะครับผมนะ ทีนี้เราจะได้ Free Fire จาก ร้านค้า Huawei แล้วก็ Play Store นะครับผมนะซึ่งคลิปนี้ก็จะมีแค่นี้นะผมแล้วผมจะสอนวิธีทำนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะผม อย่างแรกผมจะมีไฟล์อันนี้คือไฟล์ APK นะครับผมนะFree Fire 1.80 เวอร์ชัน Samsung นะครับผมนะเป็น ARM เหมือนกันนะผมแต่เป็นจากทางร้านค้า Samsung นะฮะ แล้วก็ อันนี้จะเป็นแอปร้านค้า Huawei แล้วก็ร้านค้า Samsung นะทุกคนนะ ทีนี้ผมจะติดตั้งแอป Huawei ให้ดูก่อนแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดให้ทุกคนเลยแล้วผมจะเขียนจะๆเลยว่าร้านค้า Huawei ร้านค้า Samsung นะผมร้านค้า Huawei ร้านค้า Samsung แล้วก็Free Fire APK Samsung นะผมนะอะไรแบบนี้ส่วนการดาวน์โหลดเนี่ยทุกอย่างที่ผมให้ดาวน์โหลดจะอยู่ใต้คำอธิบายใต้คลิปทั้งหมดเลยแล้วกันนะผมนะเพราะว่าตอนนี้หลายๆคนมีปัญหาเรื่องความลื่นนะผมเลยจะให้ไปลอง Free Fire ของ Huawei กับ Free Fire Samsung ดูนะผมว่าจะลื่นไหมนะฮะ สำหรับหลายคนอ่ะมันไม่เหมือนกันนะผมว่า จะเล่นตัวไหนแล้วรู้สึกดีกว่าอะไรอย่างนี้นะผม แล้วผมจะเปรียบเทียบให้ดูกับ Free Fire ทาง Play Store ผมซึ่งมันจะไม่เหมือนกันนะผมมันจะ ผมว่าไฟล์อ่ะเหมือนกันแต่ว่ามันมาจากที่มาต่างกันนะผมนะทีนี้ ผมจะลง เดี๋ยวผมจะลงอันนี้เลยกันอันนี้เป็น APK Samsung นะผมนะ เดี๋ยวผมจะลงให้ดูอันนี้เป็น Free Fire นะทุกคนนะ Free Fire ของร้านค้า Samsung นะผม ทีนี้ผมจะลงตัววิเคราะห์ APK นะครับผมนะเหมือนไอคลิปที่แล้วที่ผมเคยให้ดูนะทุกคนนะ คือแอปตัวนี้นะผม ทีนี้เราจะมาวิเคราะห์ APK ตัวเนี้ยว่าเป็นอะไรนะผมนะ โอเค นี่ครับผมเห็นไหมเป็น ARM64 V8 นะผมนะ เป็น Free Fire ของ จากร้านค้า Samsung มันจะเขียนว่า Samsung นะทุกคนนะเห็นไหม Free Fire Com DTS Free Fire TH Samsung นะผมย้ำนะ Samsung อันนี้เป็นตัวของ Samsung นะผมนะก็ไปลองเล่นกันดูนะผมโหลดแล้วก็ไปลองติดตั้งชุดอะไรแล้วก็ไปเล่นกันดูนะผมนะ แค่นี้เองครับผมคลิปนี้ง่ายๆนะผมนะ อันนี้ผมจะทิ้งใส่ MediaFire ให้โหลดด้วยแล้วกันนะผมนะ สำหรับตัวนี้นะครับผมนี่ APK Free Fire Samsung นะผมนะทีนี้เราจบเรื่อง Samsung ผมให้ดูไปแล้วว่ามันเป็น Samsung จริงๆนะผมนี่ให้ดูไปแล้วนะทุกคนนะนี่เห็นไหม Free Fire Samsung นะอ่ะทีนี้ผมจะลบออกนะครับผม เพื่อจะไปโหลดหัวเว่ยให้ดูนะผมนะ ทีนี้ไปทางด้านร้านค้าหัวเว่ยบ้างแล้วกันนะครับผม อันนี้ผมก็จะทิ้งใส่ MediaFire ให้โหลดนะผมอยู่ใต้คลิปนะผมจะเขียนว่า <coughs> ไอแล้วผมโควิดปะเนี่ยร้านค้าหัวเว่ยนะผมอ่ะผมจะติดตั้งร้านค้าหัวเว่ยก่อน นี่นะครับผม แล้วก็เข้าไปเลยนะผมในแอปหัวเว่ยนะผมนะ แล้วกด agree นะฮะ กด arrow นะครับผมนะแล้วเข้าไปที่หัวเว่ยนะครับผม อันนี้ให้อัปเดตผมไม่อัปเดตนะครับผมทุกคนนะ แล้วก็ ผมจะเข้าไปโหลด Free Fire นะผมในร้านค้าหัวเว่ยนะผมนะ นี่ เมื่อกี้ Free Fire Samsung นะผมอันนี้เป็น Free Fire ของหัวเว่ยนะครับผมนะ โหลดจากร้านค้าหัวเว่ยนะครับผม นี่ง่ายๆเลยทุกคนนะ เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะเราก็ได้ Free Fire หัวเว่ยมาแล้วนะผมเดี๋ยวผมจะให้ดูมันเป็นหัวเว่ยยังไงนะทุกคนนะ อันนี้กด install ไปนะฮะ พอกด install เสร็จแล้วก็ออกมาหน้าเดิมนะครับผมนี่เราได้ Free Fire มาละแล้วเราก็จะลงตัววิเคราะห์ APK เหมือนที่ผมเคยทำให้ดูนะฮะ ตะกี้นี่เองนะทุกคนนะ APK ลงตัว APK ไป เรียบร้อยนะครับผม อันนี้คือตัววิเคราะห์ APK นะผมจะเข้ามาวิเคราะห์ APK ของร้านหัวเว่ยนะผมว่ามันเป็นของหัวเว่ยจริงไหม นี่ครับผมเข้ามาเลยแล้วเข้าไปที่ Soul SO นั่นเองนี่เห็นไหม Free Fire Com DTS Free Fire หัวเว่ยนะผม R64 V8 เหมือนกันนะผมนะเห็นไหมหัวเว่ยนะผม ทีนี้เราก็ได้ Free Fire มาเล่นจากทางหัวเว่ยแล้วก็ทาง Samsung ด้วยนะผมสำหรับใครที่อยากลองเล่นของช่องทางอื่นนะผมนะทีนี้ผมจะ เข้าไปดูอันนี้ไป Free Fire ธรรมดาจาก Play Store นะผมนะ ถ้าเป็น Free Fire ธรรมดาจาก Play Store เนี่ยมันจะไม่มีชื่อยี่ห้อร้านค้าอยู่ที่ตัววิเคราะห์ APK นะทุกคนนะ นี่ง่ายๆนะผม ทีนี้ก็สามารถเล่นได้ 3 ช่องทางแล้วผมแล้วก็จะมี APK อินโดนีเซียในคลิปก่อนหน้านี้อีกผมก็จะลงไว้ทั้งหมดเลยนะผมในคลิปนี้แล้วก็คลิปหน้าที่มันอาจจะเกี่ยวกับการโหลด APK นะผมนะผมก็จะใส่ไว้ด้วยอันนี้เป็น Free Fire ธรรมดานะฮะที่ผม โหลดจาก Play Store เมื่อกี้ผมจะให้ดูนะผมนะผมโคตรจะละเอียดเลยนะทุกคนนะผมก็ให้ดูจะๆไปเลยนะ เวลาผมทำอะไรนี่ก็เข้าไปวิเคราะห์ APK จากทาง Play Store มันก็จะไม่มีของร้านค้านะผม นี่เห็นไหมมันจะเขียนว่า Free Fire Com DTS Free Fire TH Free Fire Thailand นั่นเองนะผมของอินโดมันก็อาจจะไม่ใช่ TH นะ อ่ะทีนี้ก็เห็นไหมผมเป็น ARM 64 ของไทยเนี่ยจะเป็น ARM 64 V7 หรือเปล่า นี่ครับผมนี่ของไทยนะผมนะ นี่ของไทยนะผม อ่ะ เรียบร้อยนะผม ทีนี้ ก็ จบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมนะผมก็ทำให้ดูหมดแล้วผมจะทิ้ง ลิงก์ดาวน์โหลดนะครับผมนะเป็น อันนี้ซัมซุงลืมให้ดูเลยอ่ะอันนี้เป็นร้านค้าซัมซุง นี่ครับผมก็เหมือนกันเหมือนหัวเว่ยเลย ก็เข้าไป แล้วก็โหลด Free Fire จากช่องทางนี้นะผมและตัววิเคราะห์ APK ก็บอกแล้วว่าอันไหนเป็นของมาจากที่ใดอะไรยังไงนะผมนะส่วนลิงก์3ตัวส่วนไฟล์3ตัวเนี้ย อ่ะไฟล์ผมจะลงนี้ให้ด้วยครับผมเป็นAPK Free Fire จาก Samsung เลยคือลงให้เลยแบบว่าโหลดปุ๊บแล้วเอาอันเนี้ยไปลงเกมได้เลยครับผมโดยที่ไม่ต้องเข้าแอป Galaxy Store ไปลงนะครับผมนะเหมือนหัวเว่ยที่ผมเข้าไปนะผมแต่ว่าหัวเว่ยเนี่ยผมไม่ได้เอาไฟล์ APK ของ Free Fire มานะผมมาให้เพื่อนๆอ่ะเข้าไปโหลดในแอปเองนะผมอย่างที่ผมทำนะผมแล้วพิมพ์ไปว่า Free Fire แล้วก็โหลดช่องทางนี้เอานะผมนะ คิดซะว่ามันเป็น Play Store อีก Play Store นึงแล้วกันนะผม อ่ะมันเป็นของหัวเว่ยนะครับผมนะ นี่ก็เข้ามาโหลดครับผมแค่นั้นเองนะทุกคนนะส่วนลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ใต้คลิปนะผมใต้คำอธิบายเลยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนบ๊ายบายเล่นตัวไหนลื่นแล้วก็เล่นไปเลยนะผมนะเล่นตัวไหนรู้สึกลื่นเล่นตัวนั้นแหละครับบ๊ายบาย